ถ้าคุณไม่กดติดตามผมหลังจากห้าวินาทีนี้ ผมจะเอาระเบิดนิวเคลียร์ไประเบิดบ้านคุณ ขอให้โชคดีหวัดดีเพื่อน อืม ว่าไง นายกดติดตามช่อง FHAN Gamer XD ยังอะ ยังเลยแล้วกูก็จะไม่มีทางกดด้วย ระวังบ้านนายระเบิดล่ะ กูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้หน้าตูด
И пиздец нашему.
โอ้ยเหี้ยมันบ้านกู บ้านกูระเบิด น้องๆหนูๆก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FHAN Gamer XD ล่ะ เดี๋ยวบ้านระเบิดเบิร์นไอ้นี่ เฮ้ยโยสวัสดีครับวันนี้จะสอนทำไข่เรือ สงสัยใช่ไหมทำไมผมถ่ายในนี้ ใช่ครับ โทรศัพท์แหลกครับ ใช่แล้วถูกต้องโทรศัพท์มันแหลกมากๆ ก็เลยต้องทำในนี้นะครับ ซึ่งในนี้มันก็ไม่แหลกเลยนะ แทบจะไม่แหลกเลยแหละ แต่ผมมาถ่ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอีเวนต์มันหมดไปหรือยังนะ ไม่รู้อะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดโอเค หลังจากนั้นเราก็สร้างอะไรดี เราสร้างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราต้องเอาเก้าอี้มาก่อนนะครับ เก้าอี้เสร็จปุ๊บก็ต้องเอาไข่ตามมาเลย สำคัญคือไข่เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอ่อ อะไรอะ มอเตอร์ใช่ไหม มอเตอร์ โอเค หลังจากนั้นก็ออกเรือได้เลยครับ มาไอ้กดยังไงวะอ๋อนี่ปล่อย ไม่ค่อยถนัดคอมเท่าไหร่นะครับ สงสัยใช่ไหมทำไมผมถึงเล่นในนี้ ก็เพราะผมนั้นไม่รู้สิ ในโทรศัพท์มันถ่ายไม่ได้นะครับเฮ้ยถ่ายได้ แต่ว่ามันแหลกมากๆ เฉพาะแบบนี้นะ แบบอื่นไม่แหลกเท่าไหร่ อันนี้มันแหลกมากๆเลย ถ้าเกิดผมเล่นในโทรศัพท์ เล่นในคอมไม่แหลกเลยครับ แต่ผมถ่ายในคอมไม่เป็น มันก็เลยเป็นแบบนี้ ผมพยายามจะไม่ให้โดนหินเลยสักก้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรือแตกขึ้นมาจะชิบหายวายวอดเลย อ้อผมจะไม่ให้โดนหินสักก้อน เรือแตกขึ้นมาจะชิบหายวายวอด กูหลงอย่างไรกูเนี่ย เนี่ยอ่ะโดนหินแล้ว โอ้ยโดนเยอะเลย โดนเยอะเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เพิ่งด่านสองนะครับ ยังไม่ด่านสาม ด่านสามมันเจอมังกรนะครับแม่นนักซิ่งมาแล้วปรึ้นปรึ้นเออโดนหินไอ ลองเลี้ยวให้ทันเลี้ยวให้ทัน เฮ้ยทันไหมไม่ทันเออเออเออโอ้ชนหินอยู่เลยเออเออเออเอาเข้าไป นี่แหละด่านสามครับ โอเคมังกรมารับกูหน่อย โอเคครับมังกรมารับผมแล้วแล้วมันก็จะโยนลงมาตรงนี้นะครับ นี่ พอแตกปุ๊บ แล้วก็ลงไปข้างในครับแล้วก็หยิบไข่ครับ เดี๋ยวนะหยิบไข่ ไหนอะโอ้นี่ปุ้มไปชวอตนี่ครับ เป็นการทำสอนไข่นะครับโดยที่ ถ่ายในคอมไม่ได้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย สงสัยใช่ไหมครับทำไมผมถึงถ่ายในโทรศัพท์ไม่ได้ผมถ่ายคอมไม่เป็นและโทรศัพท์ก็แหลกมากๆบ๊ายบาย ว้า ทำงานมากๆเลยพี่น้อง